สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่น ทุกท่านและท่านผู้ชมครับ Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนาม สมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับช่วงเวลา 17 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่เป็นสาระดีมีประโยชน์และทดสอบความพร้อม ของนักวิทยุสมัครเล่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคมพุทธศักราช 2556 ขณะนี้ เป็นการถ่ายทอดสด จากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชัน และความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่น 144.900 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งวันนี้ครับจะ นำสาระน่ารู้มาฝากอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้จะมาคุยเรื่อง ถนนเยาวราช ตามที่คุณขอมานะครับก่อนที่จะแจ้งเรื่องนี้นะครับมีเรื่องฝาก ประกาศของสมาคม VRA ครับ สมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA เรื่อง ขอเชิญนักวิทยุสมัครเล่นร่วมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคมพุทธศักราช 2556 เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทั้งประเทศ สถานี Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุ สมัครเล่น ควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานครจึงได้กำหนด ให้มีการถวายพระพรชัยมงคลทั้งความถี่ขึ้น ในวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคมพุทธศักราช 2556 ทางช่องความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 9 นาฬิกาถึง 9 นาทีครับถึงเวลา 17 นาฬิกา ขอเรียนเชิญนักวิทยุสมัครเล่นในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัดที่รับสัญญาณ Hotel Sierra One Alpha Bravo ได้ ร่วมกล่าวถวายพระพรชัยมงคลตามวันเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 7 สิงหาคม 2556 นายมนัสทรงแสง Hotel สารวันดีอีนายกสมาคมนักวิทยุ อาสาสมัคร VRA ส่วนท่านผู้ชมครับที่จะร่วมถวายพระพรครับโปรดกรุณาโทรศัพท์มาได้ครับ ที่หมายเลข 024320991 2 024320991 2 และ 088 117 1191 และ 088 17 1191 ด้วย ได้ด้วยนะครับให้โอกาสท่านผู้ชมที่จะร่วมถวายพระพรด้วยแล้วทางรายการจะบันทึกไว้ ขอบคุณครับอันนี้เราก็มาคุยกันแล้ว เกี่ยวกับเรื่องถนนเยาวราช มีคุณขอมาครับโดยชมรมวิทยุสมัครเล่น ไปรษณีย์ไทยขอมา ท่านผู้ชมที่ต้องการเรื่องอะไรนะครับก็แจ้งเข้ามาจะดำเนินการให้ครับหรือนักวิทยุสมัครเล่นท่านใดก็แจ้งเข้ามาในความถี่ได้ เราจะมาคุยครับเรื่องถนนเยาวราชยังมีอีกหลายท่านก็ยังไม่รู้นะครับว่าถนนเยาวราชเนี่ยเป็นถนนสายหนึ่งในกรุงเทพมหานครซึ่งมีระยะทางยาวเพียงตลอดเส้นทางครับประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้น ได้รับการกล่าวขานหรือขนานนามว่าถนนมังกร โดยจุดเริ่มต้นครับของหัวมังกรเนี่ยอยู่ที่ซุ้ม ประตูเฉลิมพระเกียรติ72 พรรษาบริเวณวงเวียนโอเดียน ตัวท้องมังกรเนี่ยก็อยู่บริเวณตลาดเก่าเยาวราช และก็สิ้นสุดปลายทางครับ หางมังกรอยู่บริเวณปลายสุดของถนนก็คือแยกวังบุรพานั่นเอง สร้างขึ้นใน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้ระยะเวลาการก่อสร้างในการตัดถนนครับ ประมาณ8 ปี เพราะว่าอุปสรรคปัญหาเยอะทีเดียวตั้งแต่ 2434 ถึง 2443 เพื่อให้เยาวราชครับกลายเป็นวัตถุประสงค์ของพระองค์ท่านเพื่อเยาวราชกลายเป็นสถานที่สำหรับ ส่งเสริมการค้าขายเดิมใช้ชื่อว่าถนนยุพราช ต่อมา ได้โปรดเกล้าพระราชทานใหม่ครับชื่อถนนเยาวราช ถนนเยาวราชเนี่ยประกอบด้วยจุดสำคัญหลายจุด อย่างวงเวียนโอเดียนพูดก่อนนะครับเดี๋ยวจะขยายความให้ทีหลัง ถนนเจริญกรุง ถนนเจริญกรุงนี้ แขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของถนนเยาวราช ตัดกับถนนทรงสวัสดิ์ครับก็คือแยกเฉลิมบุรี ถนนราชวงศ์คือแยกราชวงศ์และถนนจักรวรรดิคือสี่แยกวัดตึก ท่านผู้ชมที่ดูโทรทัศน์อยู่จะเห็นนะครับเป็นภาพโบราณโบราณเลยครับเก่าแก่มากเลยทีเดียว แล้วก็สะพานข้ามคลองรอบกรุงก็คือสะพานพานุพันธ์ เข้าสู่ท้องที่แขวงวังบุรพาภิรมย์ของเขตพระนคร สิ้นสุดที่แยกถนนพีรพงษ์ตัดกับถนนมหาชัยและก็ถนนจักรเพชร ซึ่งเราก็ต้องมารู้ก่อนนะครับว่า ราคาที่ดินเยาวราชเนี่ยถือว่า ค่อนข้างจะแพงเป็นอันดับสองแต่ก่อนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศครับปัจจุบันนี้เป็นอันดับสองและอันดับหนึ่งคือแถวสีลม คิดดูแล้วกัน เยาวราชเมื่อ ประมาณปี 51 ถึง 54 ราคาประเมินนะครับราคาประเมิน อยู่ที่ ระหว่าง 420,000 บาทถึง 550,000 บาทโดยประมาณ ยุคนั้น ปัจจุบันนี้ครับประมาณ 800,000 แล้วต่อ1ตารางวานะ และยังไม่มีใครยอมขายง่ายๆด้วยครับ ส่วนปี 55 58 นี่ ก็ คิดดูแล้วกันว่าราคาประเมินเนี่ย ประมาณ 700,000 แต่ของจริงมันต้องมากกว่านั้นอยู่แล้ว ส่วนเมื่อ30 ปีที่แล้วครับลองเปรียบเทียบดูซิ ว่า1คูหานะที่บริเวณไชน่าทาวน์มีราคาประมาณ40 ล้านบาท แล้วตอนนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้เราก็มาดูนะครับว่าเยาวราชเนี่ยเขามีความเป็นมาอย่างไร เยาวราชเนี่ยนะครับเป็นแหล่งชุมชนของชาวจีน ชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่กันเป็นจำนวนมากถือว่าเป็นหัวใจของประเทศไทยเลยครับอยู่ที่เยาวราชคนจีนจัดว่าเป็นย่านธุรกิจทางด้านการค้าก็ดี การเงินการธนาคารร้านทองมีมากที่สุด ภัตตาคารร้านอาหารร้านค้าต่างๆมากมายทีเดียวรวมเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร โดยได้รับการขนานนามจากชาวต่างประเทศที่มาเที่ยวเมืองไทยว่าไชน่าทาวน์แห่งกรุงเทพมหานคร ตอนนี้เราก็มาดูประวัติบังคับว่าความเป็นมาอย่างไร เยาวราชเป็นถนนที่สร้างขึ้นในสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตามโครงการถนนครับที่อำเภอ สำเพ็ง ซึ่งเป็นนโยบายการสร้างถนน ครับให้มีความเจริญในถิ่นที่เจริญเนี่ยจะต้องมีทางถนนเพื่อที่จะขยายแนวการค้าขึ้น สำเพ็งก็เป็นย่านการค้าที่เจริญมากทีเดียวนอกเหนือจากบริเวณถนนเจริญกรุงแล้ว ก็ทรงมีพระราชดำริให้สร้างถนน หลายเส้นขึ้นมาเลยทีเดียวเยาวราชครับก็เป็นหนึ่งใน18ถนน ที่ได้สร้างขึ้นมาในยุคสมัยรัชกาลที่5ถนนที่สมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ ครับเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ซึ่งสมัยนั้นล่ะครับเป็นตำแหน่งพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนนริศรานุวัติวงศ์เสนาบดีครับกระทรวง โยธาธิการเสนอให้สร้างเช่นถนนจักรวรรดิก็ดีถนนราชวงศ์ถนนอนุวงศ์ เยาวราชนะครับเราก็รู้แล้วว่าเริ่มจากไหนไปไหน ซึ่ง ตั้งแต่คลองรอบกรุงคลองรอบกรุงก็ เป็นคลองที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับอยู่ตรงข้ามกับป้อมมหาชัย ตัดลงไปทางใต้บรรจบกับถนนราชวงศ์นะครับสร้างแยกถนนเจริญกรุงตรงไปฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือท่าน้ำราชวงศ์นั่นเอง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานฤทธิ์สรานุวัติวงศ์ครับ ได้กราบบังคมทูลขอสร้างขึ้นเมื่อ 2434 ใช้ชื่อถนนว่าถนนยุพราช ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นถนนเยาวราชครับแล้วในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2434 ก็มี พระบรมราชโองการเลยทีเดียวครับให้ กรมโยธาธิการเนี่ย แจ้งให้ราษฎรเพื่อที่จะตัดถนนขึ้นมา เพราะว่าการตัดถนนเนี่ยความเจริญก็เกิดขึ้นเมื่อความเจริญเกิดขึ้นครับ ธุรกิจการค้าต่างๆก็ได้ก็ทัดเทียมของอารยะประเทศต่างๆเขา แต่ชาวบ้านครับเข้าใจว่า ถ้าตัดถนนแล้วเนี่ย คงจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะสงสัยก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ขายถูกๆก็มีอะไรจริงครับต่อมา แล้วก็มีเรื่องมีราวเยอะเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องถนนนี้ยืดเยื้อ กันมาเพราะว่าบางครั้ง การวัดที่วัดทางครับไปเจอที่ของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บ้างผู้มีอิทธิพลบ้างก็อาจจะเลื่อนอาจจะเล่ซะ ก็มีปัญหา พอมีปัญหาปั๊บ ก็ไม่เหาะไม่แล้วเสร็จทีเดียวครับจนกระทั่ง ในที่สุดนะครับ พระเจ้าน้องยาเธอครับ กรมหมื่นพิทยาลาภ พฤทธิธาดาเสนา ธิบดีครับกระทรวงโยธาธิการในสมัยนั้นก็กราบบังคมทูลแล้ว ซึ่งมีการประสานงานกัน จนกระทั่ง วันที่4นะครับมิถุนายน 2441 รัชกาลที่ 5 ท่านก็มีพระราชดำริเลยครับยังไงจะต้องตัดถนนผ่าน เพื่อความเจริญ แล้วก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนแต่ จะต้อง มีการให้ นะครับค่าเวรคืนเอาง่ายๆแล้วครับเพื่อที่จะ เกิดความเป็นธรรม เพราะว่าการเจริญความเจริญต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ดีๆเอาถนนเข้ามาได้ไงเขาบ้านเมือง ที่เขาอยู่เขาซื้อที่ดินมา พระองค์ท่านก็เลยต้องชดเชยให้นะครับอันนี้ก็นับว่าเป็นช่วงแรกเลยทีเดียวในการชดเชยค่าที่ดินยุคนั้นเลยทีเดียว แล้ว จนกระทั่งสำเร็จ และเยาวราชเนี่ยนะครับตอนตัดใหม่ๆเนี่ย ชาวจีนก็อยู่กันหนาแน่นครับเพราะว่ามีความสำคัญร้านอาหารชั้นนำ ตึกสูงใหญ่ที่สุดใน สุดสรุปว่านะครับเป็นตึกชุดแรกเลยครับของรัตนโกสินทร์อยู่ที่ถนนเยาวราชแห่งแรกเลยโดยเฉพาะช่วงที่ปี 2500 เนี่ย เยาวราชรถยังวิ่งสวนกันได้มีรถประจำทางครับสาย23บ้าง ที่เรียกกันว่ารถเมล์แดงคนรุ่นเก่าจะรู้ เสร็จแล้วก็สาย24เรียกกันว่ารถไทยประดิษฐ์รถไทยประดิษฐ์นี่อู่อยู่จรัญสนิทวงศ์นะครับข้างๆซอย44นี่เองวิ่งสวนกันไปสวนกันมา นอกจากนี้ก็ยังมีรถรางวิ่งมาก่อน ถนนเยาวราชครับระยะหลังนี่มีงานประจำปีตลอดปิดการจราจรเลยครับทำเป็นถนนคนเดินแล้วก็ขายอาหารจีนที่มีชื่อชาวต่างประเทศนี่มาเที่ยวกันใหญ่เลยโดยเฉพาะตรุษจีน เห็นไหมครับ แล้วก็วันที่3มิถุนายน พุทธศักราช 2489 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพร้อมสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในปัจจุบันเสด็จเยี่ยมครับราษฎร ตั้งแต่ 9 นาฬิกา ตอนเที่ยงแล้วครับแล้วก็เดินไป3 กิโลเมตร โอ้โหคนเยาวราชคนจีนเยาวราชดีใจปิติต้อนรับกันอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวครับอันเนี้ยเป็นที่มาแล้วครับที่ และพระองค์ก็เสวยกายหารครับที่ชาวเยาวราชจัดให้ ที่สมาคมพ่อค้าไทยจีนถนนสาทรเห็นไหมครับอันเนี้ย ก็เลยเป็นจุดเริ่มแรก ที่ พระบรมวงศานุวงศ์ที่จะต้องแวะเยี่ยมมากที่สุดโดยเฉพาะ หลังจากที่ นะครับ ก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จนะครับ เมื่อประมาณ เกือบ80 กว่าปีมาแล้ว ก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จมามีเรื่องขัดแย้งกันนะครับระหว่างรุนแรงเลยทีเดียวครับระหว่างคนไทยกับคนไทยเชื้อสายจีนและก็คนจีนที่อยู่อาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ย่านถนนเยาวราช มีการทำร้ายร่างกายกันเลยทีเดียวในบริเวณดังกล่าวนะครับใครลุกไม่ได้เลยใครเข้าเขตกันไม่ได้จะต้อง มีการต่อสู้กันต่างๆนานาตะลุมบอลกันแบบนักเลงโบราณนะครับก็เลยเป็นที่มาของ สักเก้ายอดนะครับของหลวงพ่อหลุ่น ใจพลา อันนี้ครับสักเก้ายอดของหลวงพ่อหลุ่นเนี่ย คนไทยจะใช้สักเก้ายอดของหลวงพ่อหลุ่นใจพลานักเลงโบราณสมัยก่อนนะครับเมื่อประมาณสัก 70-80 ปีมาแล้วจะรู้จักดี ส่วนคนจีน ก็นับถือหลวงพ่อโมครับหลวงพ่อโม ที่วัดสามจีนหรือวัดไตรมิตรท่านก็ทำพระวัดสามจีนขึ้นมาเป็นพระพุทธชินราช แล้วก็ลงอักขระต่างๆไว้ทุกองค์นะครับข้างหลังเนี่ยถ้าท่านใดดูรูปเส้นผมร้อยข้างหลังได้เลยนะครับสอดได้เลยถ้าของแท้ต้องร้อยได้เลยทีเดียวอันนี้ของวัดสามจีนสู้กันตลอดเลย ปรากฏว่า ทั้งคู่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยครับ สรุปว่าง่ายๆว่า แมลงไม่ได้กินแมงวันไม่ได้กินเลือดเลยทั้งคู่ครับเจ้ากันไปก็เลยโด่งดังมาเลยทีเดียวตอนนี้ หลังจากเรารู้เรื่องเยาวราชแล้วส่วนที่สำคัญในเยาวราชมีอะไรบ้าง เราก็ต้องมารู้กันก่อนว่า เริ่มมาเลยตั้งแต่วงเวียนโอเดียน วงเวียนโอเดียนเนี่ยนะครับชื่อเดิมเนี่ยมาจากอะไรวงเวียนโอเดียนนะครับเดิมก็คือแผ่นเสียง ที่ทำจากกระดาษนะครับแล้วก็มีเจาะรูตรงกลางเป็นแผ่นเสียงปัจจุบันนะครับแต่ปัจจุบันเขาทำเป็นคลั่งใช่ไหมยุคที่เราเกิดแต่สมัยก่อนนู้นเลยสมัยรัชกาลที่5เนี่ยทำมาจากคลั่ง ชื่อภาษาอังกฤษว่าโอเดียน แล้วก็เลยมาตั้งเป็นบริษัท โอเดียนขึ้นมา ที่ทำแผ่นเสียงเนี่ยนะครับแล้วต่อมาก็มา เปิดมาเป็น <coughs> โรงภาพยนตร์โอเดียน แล้วก็มาทำวงเวียนก็เป็นวงเวียนโอเดียนเป็นตำนานนะครับละครตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยทีเดียว เพิ่งปิดไปโรงภาพยนตร์โอเดียนเนี่ย กับสิริรามาปัจจุบันเลิกไปแล้วนะครับปิดแล้วก็รื้อเรียบร้อยแล้วเมื่อปี 2539 โอเดียนเนี่ยต้องรู้ก่อนนะครับวงเวียนโอเดียนเนี่ย เป็นจุดตัดของเจริญกรุงเยาวราช เพื่อสร้างมิตรภาพครับไทยกับจีน เวียนมานะครับเป็นประวัติศาสตร์คู่กับถนนเยาวราชเลยครับรู้แต่ก่อนเนี่ย สร้างเป็นวงเวียนน้ำพุเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ตั้งครับของซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ6รอบเฉลิมพระชนมพรรษา อันนี้แหละครับเราก็รู้แล้วเมื่อสมัยก่อนนู้น ตัววงเวียนโอเดียนเป็นย่าน เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับชื่อเดิมเนี่ยเขาชื่อเชียงกงเป็นแหล่งขายเครื่องยนต์มือสองแล้วก็อะไหล่มือสองจากประเทศญี่ปุ่นยุคแรกเลยของเมืองไทย ปัจจุบันนี้ ยังมีร้านต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับที่สร้างมาแล้ว 70-80 ปีเนี่ยยังจำหน่ายอะไหล่รถยนต์บ้างอะไหล่แทรกเตอร์บ้างร้านค้าโลหะ ไอ้ท่อเหล็กต่างๆนะครับหรือเครื่องเรือต่างๆก็ยังมีอยู่ อันนี้แหละครับส่วนหลังจากนั้นแล้วที่ทำมาเป็นวงเวียนโอเดียนแล้วเนี่ย เดิมเนี่ยนะครับทำเป็นน้ำพุสร้างขึ้นให้สวยงามในยุคจอมพลประภาสจารุเสถียรอันนี้คืออันดับแรกต่อมาครับก็มาเป็น ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับภูมิพลอดุลยเดชในปัจจุบันนี้ ช่วงที่ทรงพระชนมพรรษาครับครบ6รอบเมื่อปี 2542 ชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็บริษัทห้างร้านกลุ่มมวลชนต่างๆครับหน่วยงานราชการก็ร่วมกันครับสร้างประตูวัฒนธรรมไทยจีนหรือที่เรียกว่า ซุ้มเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายพระราชสดุดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นสัญลักษณ์ของไชน่าทาวน์เลยทีเดียว ส่วนซุ้มนี้ออกแบบอย่างสวยงามนะครับบนยอด หลังคาซุ้มประตูประกอบด้วยมังกร2ตัว ชูตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครับ6รอบ5 ธันวา 2542 และทองคำ บริสุทธิ์ครับใช้ทองคำบริสุทธิ์หนัก99 บาท หุ้มพระปรมาภิไธยย่อพปลหมายถึงชาวไทยเชื้อสายจีนครับที่เทิดทูนองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้เหนือเกล้า ใต้หลังคาครับซุ้มประตูเป็น แผ่นจารึก นามซุ้มประตูที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยจารึกเป็นภาษาไทยด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งครับ เป็นลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นจารึกเป็นภาษาจีน เขียนว่า เซิ่งสวยอูเจี้ยง หมายถึงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพร้อมกับพระนามาภิไธยสิรินธร ดังในรูปนะครับ ต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับเพราะยอดหนักตั้ง99 บาท ต่อมาครับก็ยังมีในพื้นที่นี้ก็มีวัดไตรมิตรทยารามวัดไตรมิตรก็คือวัดสำจีนเนี่ยที่หลวงพ่อโม อยู่ละครับแล้วพระพุทธชินราชที่ดูเมื่อกี้เนี่ยเห็นวัดไตรมิตรครับ เดิมที เป็นวัดโบราณ แต่ก่อนเนี่ยเป็นเรือนไม้นะครับชื่อวัดสามจีนเพราะว่าชาวจีน3 คน 3 กลุ่มนะครับร่วมกันสร้างพระอารามนี่ต่างๆก็เลยเป็นสูตรเดียวครับกับวัดนางปลื้มก็คือวัดสามปลื้มอ่ะวัดจักรวรรดินี่เองทำนองเนี้ย ซึ่ง เริ่มสร้างกันมาในยุค ตั้งแต่โบราณนะครับต้องประมาณสัก 2,470 กว่า ต่อมาก็มีการปรับปรุงเมื่อ 2482 โดย คณะประชาชนพ่อค้าประชาชนครูอาจารย์นักเรียนต่างๆร่วมกันปฏิสังขรณ์เขาก็เลยใช้นามว่าวัดไตรมิตรวิทยาราม ก็เป็นสามประสานนะครับ และปัจจุบันก็เป็นที่ตั้ง โรงเรียนปริยัติธรรมและก็โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยของรัฐบาลอยู่ในบริเวณวัดด้วย สิ่งสำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่ที่สุดในประเทศไทยนะที่สุดในโลกอย่างหนึ่งคือ พระสุโขทัยไตรมิตรเป็นพระพุทธรูปทองคำครับใหญ่ที่สุดได้รับการบันทึกในหนังสือ สถิติโลกของกรีเนสแล้วเพราะว่าเป็นทองคำบริสุทธิ์ 99.99% ใหญ่มากน้ำหนักมากเลยทีเดียวองค์ใหญ่นะครับส่วนรายละเอียดมากกว่านี้ เดี๋ยวจะต้องเจาะเฉพาะรายการแล้วก็ถ้าคุณขอมาก็จะมาเล่าให้ฟังต่อ สันนิษฐานนะครับว่าสร้างในยุคสุโขทัยแน่นอนเลยทีเดียวครับเพราะดูหน้าแล้วเนี่ยครับพิมพ์ทรงสุโขทัยหน้าลูกไข่ยาวๆก็เรียกว่าเขาเรียกทรงครูยาวเป็นทรงสุโขทัยยุค ช่างหลวงเลยทีเดียวครูยาวนี่ชุกช่างหลวงใบหน้าจะยาวมาก เดิมประดิษฐานอยู่ที่วัด มหาธาตุสุโขทัยครับต่อมายุค พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งท่านได้ให้เคลื่อนย้ายมาเพราะว่าไม่แน่ใจว่า จะถูกทำลายหรือจะถูกพม่าเอาไปแต่ปรากฏว่า เป็นพระพุทธทองคำแต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยพอกปูน แล้วก็ไปอยู่ที่วัดพญาไกร เสร็จแล้วก็พอหลังจากนั้นแล้ววัดไตรมิตรเริ่มสร้างก็เลยย้ายมาอยู่วัดไตรมิตรปรากฏว่าเคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมา กระเทาะมองเห็นทองคำเลยครับอันนี้แหละ ซึ่ง ช่วงกระเทาะนะครับเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2498 และถือว่าเป็นสุดยอดพระพุทธรูปทองคำใหญ่ที่สุดในโลกครับ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเพราะว่ามีการถอดสลักถอดได้ถึง9ชิ้นเนี่ย แล้วค่อยเล่ารายละเอียดอีกทีหนึ่งในโอกาสต่อไป ต่อมาครับเป็นวัดเล่งเน่งยี่ วัดเล่งเน่งยี่หรือวัดมังกรกมลาวาส เป็นวัดจีนครับสังกัด คณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย ตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงระหว่างเจริญกรุงซอย 19 ถึงซอย 21 เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครคุ้นเคยกันมากเลยครับในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนจีนที่มาจากต่างประเทศ พูดง่ายๆว่า เมื่อคนจีนมาเยือนเมืองไทยถ้าไม่มาวัดเล่งเน่งยี่เนี่ยมาไม่ถึงเมืองไทยครับแล้วก็ตอนนี้มีวัดเล่งเน่งยี่2อีก อยู่ ทางเข้าบางบัวทองอันนั้นก็โอ้โหอลังการงานสร้างก็สวยอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เรามาคุยกันเรื่อง เฉพาะจุดนี้ก่อน วัดนี้ครับบางคนเขาเรียกว่าวัดมังกร ทำไมเรียกวัดมังกรเล่งหรือเล้งในภาษาจีนแต้จิ๋วครับแปลว่ามังกร เน่ยแปลว่าดอกบัวยี่แปลว่าวัด รวมเบ็ดเสร็จแล้วครับวัดมังกรกระวาดเป็นนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่5นะครับวัดนี้ ก่อตั้งเมื่อ 2414 ใช้เวลาก่อสร้างอยู่8 ปี ครับ8 ปีกว่านิดหน่อยก็แล้วเสร็จ ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบทางจีนครับตอนใต้ของสกุลช่างแต้จิ๋ว วางแบบแปลนมาตาม สูตรเดียวของวัดหลวงเลยทีเดียวครับวัดหลวง มีห้อง เขาเรียกว่าวิหารครับของท้าวจตุโลกบาล เป็นวิหารแรกเลยอยู่ตรงกลางเลยครับของพระอุโบสถนี่ตามสูตรเลยนะครับวัดหลวงของจีนเขาจะทำแบบนี้อันนี้ทำเหมือนเลยครับ แล้วก็ยังมีว่า ข้างหลังพระอุโบสถครับเป็นวิหารเจ้า การสร้างครับใช้ไม้แล้วก็อิฐเป็นวัสดุที่สำคัญ จากประตูเข้าไปหน่อยหนึ่งจะถึงวิหาร ท้าวจตุโลกบาลเนี้ย จะเห็นเทพเจ้า4 องค์ มีข้างละ2 องค์ในชุดนักรบจีนพูดง่ายว่าครบสูตรเลยครับชุดนักรบจีนถืออาวุธสิ่งของต่างๆเช่นพินบ้าง ดาบบ้างร่มบ้างเจดีย์บ้างชาวจีนเรียกว่าซี่ไตเทียงอ้วง หมายถึงเทพเจ้าที่ปกปักรักษาคุ้มครองทิศต่างๆเทพเจ้าประจำทิศแล้วครับ ของไทยเราก็เป็นสูตรเนี่ยแหละครับเนี่ย ถ้าของไทยเราก็จะมี4องค์พวกสูตรท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุณหกวิรุณปักเนี่ยแหละครับชุดนี้ของไทยเหมือนกันตอนนี้ของจีนเขาก็ มีของเขา ทั้ง4ทิศถัดจากวิหารท้าวจตุโลกบาลขึ้นไปก็คือพระอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระประธานของวัด ซึ่งประกอบด้วยพระพุทธเจ้า ทั้ง3พระองค์คือพระศากยมุนีพุทธเจ้าพระอมิตา พุทธเจ้าและก็พระชัยคุรุพุทธเจ้า ไพศาลคุรุนะครับพุทธเจ้าทั้งหมด3พระองค์เนี่ยหรือ ซัมถ้าเรียกภาษาจีนครับเขาเรียกว่าซัมป่อหุยโจว นะครับพร้อมกับมีพระอรหันต์อีก18องค์นะครับ เขาเรียกเป็นภาษาจีนอีกเหมือนกันว่าจับป้อยหล่อหั่ง อันนี้แหละครับของคนจีนนับถือมากแล้วก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว ด้านขวา มีเทพเจ้าต่างๆครับหลายองค์เชียว เช่นเทพเจ้าคุ้มครองของดวงชะตา หรือไทยสวยเอียะเป็นเทพเจ้าคือพระหมอยาของเราหรือหมอเทวดาของเราก็คือหมอยาของเราก็คือ ปู่ชีวกะกมลพัฒน์แต่ของจีนเขาเนี่ยเป็นพระเทวดาเขาเรียกว่าหัวท้อเซียงสื่อกง นะครับแล้วก็นิยมมาขอพรนะครับ ชาวจีนชาวไทยนะครับตอนนี้แยกไม่ออกแล้วละครับ มาไหว้กันหมดแล้วครับทั้งจีนทั้งไทย ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ชัยซึ่งเอี้ยะนะครับเทพเจ้าเฮ่งเจีย เฮ่งเจียเนี่ยที่เราดูแล้วครับเนี่ย ฤทธิเดชเยอะมากครับไต่เซียหุยโจวแล้วก็มีพระเมตไตรโพธิสัตว์นะครับหรือปู่กุยหุยโจว ซึ่งคล้ายกับพระสังกัจจาย แล้วก็ยังมี องค์กวนอิมภูศักดิ์นะครับหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมยังมีแปะกงอีกแปะมารวมทั้งเทพเจ้าในวัดต่างๆเนี่ยครับ อีกมีเบ็ดเสร็จหมด58องค์คิดดูแล้วกันครับ มาที่เดียวครอบจักรวาลฉะนั้น คนจีนก็ดีคนไทยก็ดีคนจีนที่อยู่ทั่วโลกครับจะมาที่เมืองไทยก็จะต้องมาที่นี่แล้วก็จะต้องมารับประทานอาหารจีน ในแผ่นดินไทยเพราะว่ารสชาติ โอ้โหถือว่าเป็นที่สุดยอดแม้แต่ฝรั่งมังค่าครับซึ่ง คิดดูแล้วกันครับทุกปี ช่วงวันเทศกาลสงกรานต์ชาวจีนครับ จะจัดงานเทศกาลสงกรานต์และกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพ ท่านทรงเสด็จมาทุกปีนะครับอันนี้เป็นที่ปลื้มปิติของชาวจีนในไทยและก็คนไทยนะครับ ทั่วไปหมดเลย อันนี้ ถือว่าเราได้รู้แล้วนะครับว่า เรื่องของเยาวราชเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแล้วมีความเป็นมาอย่างไร ก็ถ้าช่วงตรุษจีนนะครับอย่าลืมแวะไปเที่ยวไปเยี่ยมเยียนเขาตามที่ต่างๆ ส่วนรายละเอียดลึกๆแต่ละจุดที่สำคัญก็จะว่าอีกทีหนึ่ง ส่วน นะครับ ท่านผู้ชมก็ดีหรือเพื่อนนักวิทย์ก็ดีครับอยากจะทราบข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อ ท่านที่เป็นความรู้ จะเก่าแก่ลึกซึ้งยังไงก็จะพยายามค้นคว้าค้นหาเอามาให้ จะได้ติดตามได้นะครับจะได้ติดตามได้ เพราะว่า เราออกอากาศบรรยายเนี่ยนะครับช่วง 18 นาฬิกา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา นะครับคงพบกันใหม่สวัสดีครับขอบคุณครับ